สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าได้แต่ล่ำแต่บ่มีหมอแคนเป่า มันก็ซ้ำกินปนบ่มีผักตามเถอะเนาะบัดว่าคนขาหักอื้อกันกันยังเดา <laughs> มื้อนี้มาอยู่กับผู้เฮ็ดแคนเฮ็ดแคนเป่าแคนแคนไล่ต่างๆจังใดนี่มื้อนี้อาจารย์เบลบ่
ครับผมสวัสดี
แม่น
อาจารย์เบลสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับผม
นี่ผู้ผลิตแคนค่ะพี่น้องไผอยากเฮ็ดแคนมาหาเพิ่นไผอยากเรียนแคนมาหาเพิ่นอ้าวอธิบายแน่การทำแคนเป่าแคนนี่เป็นจะไดอาจารย์เชิญค่ะ
โอ้การทำแค้นเนาะครับ
ค่ะ
การทำแค้นกับอ่าไอเริ่มจากเลือกไม้นะครับผม
ค่ะ
อ่าไม้ก็สิเป็นไม้เป็นตัวอย่างให้เบิ่งอันนี้ไม้
ค่ะ
ไม้ไผ่ไม้กู้แค้นเนาะครับ
ค่ะ
อ่าอีกชื่อหนึงเพิ่นว่าไม้เหี้ยน้อยว่าซั่นครับผมไม้เหี้ยน้อยก็เป็นต้นไม้ไผ่นี่แหละครับเป็นกอไม้ไผ่ทางเป็นชนิดน้อยนะครับบัดเฮาเลือก้
โอ้ โอ้ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ
เลือกไม้แล้วแล้วเฮาก็มาเฮ็ดลิ้นตีลิ้นอ่าลิ้นเนาะครับ
โอ้ลิ้น
ลิ้นนี่ผสมจาก
มีเงิน
ทองแดงผสมเงินนะครับเฮาตีออกมา
โอ้ บ่
ครับผม
โอ้บ่ได้ง่ายๆแต่
ตีออกมาก็เป็นเป็นลาบจังซี่เด้อครับ
ค่ะ
บาดเฮามาซอยเส้นน้อยๆตีเป็นลิ้นอีกจังซี่
โอ
เป็นลิ้นแค้น้
ค่ะ
สิอีกครับ
ค่ะ
ตัวสิมามาใส่แล้วก็มาเหน็บมาตัดแพร่เอาเสียง
โอ
ครับมาตัดแพร่เอาเสียง
้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับบัดนี้จังเฮ็ดเอาเสียงแล้วหมดแล้วก็สิมาเฮ็ดเต้าครับ
โอ้ นี่เต้าแคน
อ่าอันนี้เต้าแค้นเนาะครับ
เต้าแคนมันคือนมอีแม่เฮาแท้
<laughs> อันนี้คือนมแหละครับก็เอิ้นนมแหละครับ
โอ้ค่ะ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 ไม่หยัง
ครับ อันเพิ่นว่า
ไม่หยังอาจารย์
อันนี้อันนี้ไม้ประดู่ครับผม
ค่ะ มันจังแน่นแก่นเนาะ
เพิ่นว่าไอ้ไอ้แค้นนี่เป็นเป็นน้ำของผู้หญิงนะครับ
โอ
ผู้หญิง้เริ่มเฮ็ดที่แรกเพิ่นว่ามันก็เลยมีเต้าเต้านมแค้น
เป่าแคน โอ
เออประมาณนี้นะครับเพิ่นว่าเด้
้ค่ะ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  แม่น
ครับเฮ็ดเต้าแล้วแล้วกับประกอบยัดด้วยขี้สูตรครับอันนี้อันนี้ก็ขี้สูตรเนาะครับยัดด้วยขี้สูตรมัดด้วย
ค่ะ อื มขี้สูตรเนี่ยมาแต่ไสอาจารย์
อ่าเฮาก็ซื้อเอาครับผม
โอ้
มันมันซื้อ
บ่บ่ได้เอาในป่าที่ว่าอันแมงอิหยังก่อมันอยู่ในต้นไม้
แม่งหน่อยครับ
แมงน้อยแม่นบ่
ครับอันเดียวกันแหละครับแต่แต่แต่สิมีซุ่มเขาเจ้าไปก้นขายต่างหากมีอยู่ครับผม้
โอ้ โอ
ก็หายากเติบอยู่ครับผม
เก่ง แม่น โอ
บาดนี้ก็
้
แพงบ่ล่ะ
ประมาณกิโลละประมาณสี่ร้อยห้าร้อยครับ
โอ้
ครับสี่ร้อยห้าร้อย
อืม ค่ะ
บาดนี้ก็ประกอบด้วยนี่ก็มัดด้วยเครือยานั่งกับกับกับเป็นอันสำเร็จครับผม
เครือ อืม เครือยานางเอาใส่ไส
มัดครับมัด
มัด
มัด
มัดใส่
เออครับ
อาจารย์ไปเอาแคนที่สำเร็จมาเบิ่ง
เอา
ค่ะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อไปไปเอาเอามาเบิ่งค่ะ
เอาเอาตัวนี้ก็ได้ครับ ครับผม
อ่า นี่คือเพื่อสิได้เป็นแคนค่ะพี่น้อง
ครับ
นะคะ อันอันนี้เป็นหินหินหินลับมีด
มีดรับมีดครับผม
โอ้อยากให้มันคม
มีดก็ต้องใช้ มีดตอก
มีดตอกบ่อาจารย์
ครับ ครับผมมีดตอก
โอ้ ก็มีหลายมีดเนาะ
อ๋อมันมีหลายมีด
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ โอ้ นะคะ อ่า พอสำเร็จแล้วก็จะกลายเป็นแคนจังซี่
แม่นครับ
โอ
อันนี้เครื่องยานั่งเขาก็จะมามัดนี่ละ
้ โอ้
อันนี้
ใส่เครือยานางบ่นี่
ครับอันนี้มันช่วง
คืออย่างอื่นบ่ได้ได้ยายถึงคือยานะ
ครับ
บ่โอ้
ยานางครับอันอันอันนี้มันส่วงเครือยานางปงบ่ทันกันเลยเด้ได้เครือยานางอันไอ้เฮ็ดทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ โอ้ เอ่อแม่นๆ
เทียมเทียมครับเทียมของเทียม
ค่ะเครือยานางเทียม
ครับผม
โอ้ ส่วนส่วนตัวนี้ก็คือตัวนี้เนาะอาจารย์
อ่าแม่นครับ ขีดสูตรก็คือตัวนี้แหละครับขีดสูตรืนี่อัด
อ ม
อัดบ่ให้ลมออก
ค่ะ
ครับอัดบ่ให้ลมออก
บัดนี้เฮาสิรู้จั่งใดว่าโดเรมีฟาซอลลาซี
อันนี้อันนี้อันนี้สร้างสร้างเพื่อนที่ฮู้จักอยู่ครับ
<laughs> บ่โอ้ยอาจารย์ลองเป่าเบิ่ง
ครับ เอาโดเรมีเนาะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้
ลองเป่าลองเป่าเป็นเพลงเนาะครับ
ค่ะ โอ้สุดยอดอาจารย์ อาจารย์พักไว้ก่อน
ครับผม
เดี๋ยวสิให้มาเป่าแบบสุดยอดเลย
ครับผม
โอ้ นี่คือเป็นผู้สร้างแค้น
ครับ
มีลูกศิษย์ลูกหามาเรียนกับอาจารย์เบลนะครับพี่น้องไผอยากได้แค้นให้เพิ่นผลิตให้ มันมีเสียงจังใดแน่เสียงหน่อยเสียงใหญ่เสียงหมอลำผู้ชายเสียงหมอลำผู้หญิงทำนองนั่นทำนองนี่เป็นจะได้เอาเว้าให้ฟังเบิ่งอาจารย์
ครับมันก็มีแพทย์แค้นเขาเอิ้นไรเขาเขาเอิ้นเป็นแพร่เนาะครับ
ค่ะ
อ่าภาษาอ่าก็คือแพร่เจ็ดแพร่แปดแพร่เก้าแพร่สิบไอโดยเฉพาะไอหมอลำผู้ชายส่วนมากก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นแค้นแพร่แปดเนาะครับ
โอ
ขันซีไมเนอ้ร์ซีไมเนอร์ทางหน่อยย่ำยาวจังซี่นะครับ
ค่ะ
ขันผู้หญิงก็แพร่สิบเอ็ดจังซี่นะครับประมาณนี้
โอ้
คันคันสีคันสีใส่วงโปร่งล่างก็จะเป็นแพร่เจ็ดคีย์เอไมเนอร์จังซี่นะครับ
<laughs> โอ้ เอาละพี่น้องเดี๋ยวเรามาตามช่วงต่อไปว่า อาจารย์เพิ่นสิเอ่อเป่าไล่ใดจังใดพักสักครู่ก่อนพี่น้อง
ครับผม